เริ่มต้นตั้งแต่ตอนผมเป็นแพทย์ฝึกหัด
ค่ะ
ครับผมผมยังจำได้เลยว่ามีอยู่คืนหนึ่งเนี่ยมีคนไข้เข้ามาที่ห้องฉุกเฉิน
อืม
แล้วก็เป็นผู้หญิงอายุประมาณหกสิบกว่าปีตัวแข็งและสั่นมากเลยนะครับผมแล้วตอนนั้นผมเป็นแพทย์ฝึกหัดอยู่ผมก็ไม่ผมก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะผู้ป่วยท่านนี้จริงๆเป็นโรคอะไรขึ้นมานะครับผมแต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีราวคนไข้ในคืนวันนั้นและตอนเช้าแล้วก็มีการให้ยาลีโวโดปานะครับผมซึ่งเป็นยาที่ใช้รักษาโรคพาร์กินสันในปัจจุบันจำได้เลยว่าอีกประมาณสี่ชั่วโมงถัดไปเนี่ยผู้ป่วยท่านนั้นเนี่ยหยุดสั่นนะครับผมลุกขึ้นจากเตียงและเดินได้
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับผมเอ๊ะโรคนี้น่าสนใจนะครับผมแล้วก็ความจริงนี่มีการรักษาที่ได้ผลดีมากเลย
ค่ะ
นะครับผมผมก็เลยเริ่มสนใจในเรื่องของโรคพาร์กินสันตั้งแต่ตอนนั้นครับผม
ค่ะ คือตอนที่เป็นเนี่ยนะคะดูน่ากลัวมากหรือยังไงฮะตอนที่คุณหมอเห็นเพราะว่าเข้ามาแล้วก็สั่นไปทั้งตัวไม่สามารถจะเดินได้ทำอะไรได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับก็คือว่าผู้ป่วยท่านนั้นนอนมาบนเตียงเลย
อ่า ค่ะ
นะครับผมแล้วก็มีอาการสั่นทั้งทั้งทั้งแขนทั้งสองข้างนะครับผมแล้วพูดแล้วก็ให้ประวัติหมอไม่ค่อยได้
อืม